พีทาโกรัส พีทาโกรัสเกิดเมื่อ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาลที่เมืองซามอส เป็นบุตรชายของพีทาอิสและเนซาคัส พีทาโกรัสได้ออกจากบ้านเกิดของเขาไปที่โคโทนในทางทิศใต้ของอิตาลี เพื่อที่จะหลีกหนีจากรัฐบาลทรราชของโพลีเครติส ก่อนที่พีทาโกรัสจะถึงเมืองโคโทน เขาได้เยี่ยมเยียนนักปราชญ์ของอียิปต์และบาบิโลน เมื่อเขาได้ย้ายถิ่นฐานจากซามอสมายังโคโทน พีทาโกรัสก็ได้ก่อตั้งสมาคมศาสนาลับที่คล้ายคลึงกับลัทธิออร์เฟอัสที่มีอยู่ก่อนหน้านั้น ณ เมืองโคโทน พีทาโกรัสได้จัดปฏิรูปวัฒนธรรมของชาวโคโทน โดยแนะให้ชาวเมืองทำตามจริยธรรมและสร้างกลุ่มสาวกของพีทาโกรัส จากนั้นพีทาโกรัสก็ได้เปิดสถานศึกษาโรงเรียนของพีทาโกรัส เปิดรับทั้งชายและหญิง แต่ผู้ที่จะเข้าร่วมจำเป็นต้องสละทรัพย์สิน กินอยู่แบบมังสวิรัติที่โรงเรียน และเรียกตัวเองว่า มาเทมาทิคอย คนอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็สามารถเข้าเรียนได้ด้วย แต่ไม่จำเป็นต้องสละทรัพย์สินหรือใช้ชีวิตแบบมังสวิรัติ พีทาโกรัสได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งตัวเลข พีทาโกรัสไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อคณิตศาสตร์ เขายังได้สร้างสรรค์ความคิดหลายอย่างให้กับปรัชญาและศาสนา ในปลายศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตกาลถึงทุกวันนี้ เราไม่สามารถที่จะพูดถึงชีวประวัติของพีทาโกรัสได้ด้วยความแน่นอน เพราะตำนานและเรื่องเล่าต่างๆ นานาปิดบังข้อเท็จจริงของชีวิตพีทาโกรัสมากกว่าปราชญ์ใดๆในยุคก่อนโสกราติส พวกพีทาโกรัสยังเชื่ออีกเรื่องความเสมอภาคของชายและหญิง พีทาโกรัสเองริเริ่มโรงเรียนของเขาพร้อมด้วยภรรยาของเขา ทีอาโน และหลังจากที่พีทาโกรัสได้ตายไปแล้ว ทีอาโนและลูกได้สอนต่อที่โรงเรียนของพีทาโกรัส พวกพีทาโกเรียนปฏิบัติต่อทาสอย่างดีและสัตว์มีฐานะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิญญาณ พวกพีทาโกเรียนยังเชื่ออีกว่าการชำระล้างวิญญาณที่สูงที่สุดคือปรัชญา หลายสิ่งที่พวกพีทาโกเรียนปฏิบัตินั้นเหมือนกันกับสิ่งที่พวกเชนในอินเดียปฏิบัติ ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านสันนิษฐานว่าพวกพีทาโกรัสเองเคยได้ศึกษาอยู่กับพวกเชนในอินเดีย สาวกของพีทาโกรัสได้ชื่อว่า พีทาโกเรียน ผู้ที่เป็นนักคณิตศาสตร์และนักปรัชญาที่บุกเบิกเรขาคณิต พวกพีทาโกเรียนยังมีความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิด และความเชื่อว่าตัวเลขเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของทุกสิ่ง พวกเขาปฏิบัติพิธีกรรมล้างมลทิน ปฏิบัติตามกฎการกินอาหารและกฎอื่นๆ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าการปฏิบัติเช่นนี้จะทำให้พวกเขาเป็นอิสระจากวงจรการเกิดใหม่